สวัสดีครับผมไลออนนะครับวันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมนะครับมาดูผมรีวิวรถเข้าใหม่หนึ่งคันในวันนี้นะครับด้านหลังของผมนะครับเป็น Toyota Hilux REVO Rocco เป็นตัว สองจุดสี่ ลิตรครับเป็นดีเซลเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด นี่คือ Rocco ที่เป็นขับเคลื่อน สอง ล้อ อยู่ในโฉมโมเดลปี สองพันยี่สิบ กับราคาค่าตัวในวันนี้ครับ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท นี่คือ Rocco ที่ ปรับปรุงและพัฒนามาจาก Rocco โฉมตัวก่อนมีในเรื่องของระบบแปรผันตามคันหน้าเหยียบคันเร่งให้เองเหยียบเบรกให้เองระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติทางข้างหน้ามีเข้ามาให้แล้วและระบบการออกนอกเลนดึงพวงมาลัยกลับเข้ามาให้เบรกฉุกเฉินมีเข้ามาให้นี่คือระบบความปลอดภัยในเบื้องต้นที่ท่านจะได้รับแน่นอนในโฉมโมเดลนี้นะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างเห็นชื่อรุ่นกันแล้วเห็นตัวรถกันแล้วเดี๋ยวเรามารับชมรีวิวรอบคันตัวรถภายในภายนอกและห้องเครื่องสตาร์ทฟังเสียงกันว่าเป็นอย่างไรกันบ้างมีออปชันอะไรที่ท่านจะได้บ้างในรุ่นตัวนี้นะครับถ้าพร้อมกันแล้วก็ฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะสำหรับทางช่อง YouTube Facebook และ TikTok บุญสมรถบ้านนะครับฝากกดติดตามด้วยหากท่านใดกดติดตามแล้วฝากกดไลค์กดคนละหนึ่งไลค์นะครับก็ยังดีนะครับสำหรับวันนี้ครับถ้าเกิดพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปวิดีโอกันครับ ไปครับ
อัปเดตรถสวยๆหนึ่งคันเป็นสี่ประตูเกียร์ออโต้ขับเคลื่อนสองล้อนะครับราคาค่าตัวคันนี้ครับ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ราคาคันนี้เปิดแล้วนะครับ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท Rocco รุ่นตัวนี้ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี แล้วไม่ว่าจะเป็นไฟสูงหรือไฟต่ำและไฟ daylight รวมถึงไฟตัดหมอกเป็นแบบ แอล อี ดี แล้วแสงสีขาวแล้วนะครับมีระบบแปรผันตามคันหน้า เหยียบคันเร่งให้เองเหยียบเบรกให้เองมีเข้ามาให้แล้วแล้วจับคู่กับกัวตัวเรดาร์ตรงกลางกระจกจะมีเป็นเรดาร์นะครับกล้องตรวจจับวัตถุข้างหน้าถ้ามีวัตถุข้างหน้ารถเบรกอัตโนมัติให้ทันทีทั้งด้านหน้านะครับด้านหลังยังไม่มีนะในเรื่องของตรงอ่าเบรกอัตโนมัติแต่ เขาได้เซ็นเซอร์รอบคันที่เอามาชดเชยให้แทนเป็นเซ็นเซอร์ parking จะอยู่ตรงนี้นะครับจะเป็นแบบนี้จะอยู่ตรงด้านกันชนท้ายด้านหน้าและด้านหลังมีให้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ไฟตัดหมอกเป็นแสงสีขาวไฟสูงไฟต่ำเป็นแบบ แอล อี ดี แล้วนะครับ มีไฟ daylight ให้นะครับ ไฟเลี้ยวก็อยู่ตรงนี้นะครับจะเป็นแสงสีเหลืองเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับแล้วก็มีไฟเลี้ยวตรงนี้ให้ด้วยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี เหมือนกันนะครับจะมีทั้งตรงกระจกมองข้างแล้วก็ฝั่งหน้ารถเพิ่มความชัดเจนในการตีไฟเลี้ยวนะครับเวลาคนอีกคันนึงเขาจะได้เห็นแบบชัดเจนเนาะนะครับรายละเอียดรถให้ดูอีกครั้งนะครับ ราคา เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เป็น โตโยต้า ปี สองพันยี่สิบ Hilux Revo สองจุดสี่ Rocco ขับเคลื่อน สอง ล้อนะครับ คันนี้ระยะทางอยู่ที่ ห้าหมื่นหกพัน โลนะครับ นี่ดูสีสันรอบคันกันก่อนเนาะนะครับ บริเวณด้านหน้าเป็นประมาณนี้ ด้านหน้าเป็นประมาณนี้ นะครับ สีสันสวยนะ ไม่ต้องไปเก็บรายละเอียดใดๆนะครับ นี่ครับ ดูสีสันรอบคันเนาะ มีอักษร Hilux กระจกทั้งสี่บานเป็นของ โตโยต้า แล้วกระจกหลังและหน้าก็เป็นของ โตโยต้า นะครับ มี roll bar นี่คือ roll bar ของแท้จากศูนย์โรงงาน โตโยต้า รถไม่เคยเคลียร์สีนะครับ รถสีเดิมจากโรงงาน นะครับ สัญลักษณ์ Rocco นี่ ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ ไฟถอยกับไฟเลี้ยวยังเป็นไฟหลอดอยู่นะครับ แต่ก็ในเรื่องของความชัดเจนเนี่ยไม่ใช่ปัญหานะครับ นี่ นะครับ ดูสีสันรอบคันเนาะนะครับ บริเวณด้านท้ายมีตำหนิหน่อยในเรื่องของลักยิ้มตรงนี้นะครับ แต่ถ้าใครต้องการให้ความสวยงามมีอยู่สองประการ ประการหนึ่งเอาไปเก็บสี ประการที่สอง มีพลาสติกครอบราคาประมาณพันกว่าบาทนี่แหละ ซื้อมาติดตรงนี้ไว้เพื่ออะไรครับ นะครับ ให้ดูเป็นความสวยงามแล้วกันรอยได้ด้วยนะครับ สามารถซื้อตัวกันรอยมาใส่ตรงนี้ได้นะครับ เป็นมันจะเป็นพลาสติกแล้วก็คุมเลยนะ เหมือนแม็กไลเนอร์ตัวสมัยก่อนอ่ะที่เอามาคุมตรงนี้ เขามีขายให้แล้ว เป็นแบบชิ้นเล็กๆเท่านี้ครับนะครับ บางๆนะครับ ใส่แล้วดูสวยเลยนะครับ แต่ย้ำว่านี่คือสีเดิม รถยังไม่เคยเคลียร์สี มีริ้วรอยตรงด้านท้ายหน่อยนะครับ แต่สภาพสวยนะครับ ลักยิ้มมีแค่ตรงนี้ ลักยิ้มมีแค่ตรงนี้ที่เหลือไม่มีลักยิ้มนะ สภาพสวย นะครับ กันชนท้ายอย่างที่บอก มีเรดาร์ตรงนี้ให้ และมีสองฝั่งนะ เรดาร์มีสี่จุด นะครับ กันชนท้ายไม่บุบไม่งอไม่ยุบ นะครับ พลาสติกตัวที่เหยียบสวยเลย นะครับ สภาพสวยเลย นะครับ อ่า บานท้ายสามารถล็อกได้ มีกล้องมองหลังให้ แล้วเวลาที่เปิด เป็นแบบผ่อนแรง ซึ่งผมไม่สามารถทำอย่างนี้ได้ ถ้าไม่มีผ่อนแรงนะครับ นอกจากคนที่เขาจะเล่นกล้ามออกกำลังกายเนาะ ที่มันมีล็อกฝาท้าย เพราะ ไฟท้ายมันแพง ข้อหมุนน็อตแค่ตรงนี้ เอาเบอร์สิบไหมนะครับ เบอร์สิบมาขันน็อตตรงนี้ ดึงออกได้แล้ว ไฟท้ายแพงครับ เขาเลยทำตัวที่ล็อกไว้ให้มาจากเดิมโรงงานนะครับ ในส่วนของตรงแม็กไลเนอร์นะครับ แม็กไลเนอร์เป็นของ โตโยต้าเลยนะครับ แม็กไลเนอร์นี้ก็เป็นของเดิมจากโรงงานเช่นเดียวกันนะครับ การบรรทุกแทบไม่ค่อยมีเลยนะครับ เพราะว่าคันนี้เลขไมล์น้อยนะครับ ตามตะเข็บซุ้มซอก เม็ดอาร์ค เสาเดิมหมดนะครับ ตัวอักษร สี่ อาร์ นี่ความเดิมรถนะครับ ก็จะเห็นชัดเจนนี่ครับ พวกเม็ดอาร์คนะครับ ตามตะเข็บชายพวกนี้เดิมหมดนะครับ มีริ้วรอยการใช้งานในเรื่องของการบรรทุกบ้างนะครับ เป็นเรื่องปกติ แต่ต้องย้ำว่านี่คือสีเดิมจากโรงงานทุกชิ้น นะครับ นี่ตัวอักษร สี่ แอล นะครับ นี่นะครับ เม็ดอาร์คนะครับ พวกนี้เม็ดอาร์คต้องมีนะครับ นี่ฮะ นี่ตามขอบกระบะ สภาพสวยเลย นะครับ นี่ครับ รถคันนี้อยู่จังหวัดขอนแก่นนะครับ รถเพิ่งล้างเสร็จเมื่อวานวันอาทิตย์วันนี้ก็เลยมีโอกาสมาถ่ายรูปนะครับบรรยากาศพอดีครับอยู่ที่มข.ขอนแก่นนะครับ เป็นมหาวิทยาลัยนะครับ นี่นะครับดูสีสันตัวรถสภาพสวยนะครับ นี่ มีลักยิ้มตรงนี้นิดหนึ่งครับ นะครับแล้วก็ บานฝั่งทางนี้นะครับมีลักยิ้มแค่จุดนี้จุดเดียวนะครับเป็นรอยตรงนี้เลย นะครับก็จะมีตำหนิตรงนี้ นะครับ ประมาณมิลสองมิลเนี่ยประมาณนี้ครับสองมิลประมาณนี้เป็นลักยิ้มบุบเข้าไปนะครับแต่ต้องย้ำว่านี่คือสีเดิมนะครับแล้วก็ริ้วรอยเนี่ยใช้งานน้อยมากนะครับ นะครับ นะครับ ก็เป็นประมาณนี้ในส่วนของอรอบคันตัวรถเนาะนะครับ นี่ครับ ตรงตัวแม็กและยางเนาะแม็กและยางนะครับ ตัวนี้เป็นแม็ก แม็กเดิมเลยนะครับแม็กเดิมเป็นยาง เอ ที และยางเนี่ยให้ดูดอกยางก่อน นี่คือดอกยาง ที่มีอายุห้าปีแล้ว ไม่เชื่อต้องดูตรงนี้ครับ นี่สัปดาห์ที่ยี่สิบสามปีสองพันยี่สิบมันเป็นยางที่ออกมาพร้อมกับตัวรถเลย นะครับยางเดิมติดรถปีสองพันยี่สิบ นะครับสังเกตว่าดอกยางสวยมากรถไม่ค่อยได้ใช้ครับนี่คือเลขไมล์ ห้าหมื่นหกพัน โล คงไม่มีใครจะมาเก็บไว้แล้วก็โชว์ตรงนี้นะฮะเขาต้องใช้แต่เขาใช้งานน้อยถือว่า ซื้อไปก็แนะนำว่าให้เปลี่ยนแต่สามารถยังขับใกล้ๆได้ไหมได้แต่ในขณะที่เดินทางไกล อาจจะมีความเสี่ยงในเรื่องของยางดอกมันแข็งแล้วความนิ่มหายไปทำให้การเกาะถนนเนี่ย ไม่ค่อยอยู่นะครับในเรื่องของตรงตัวยางเนาะนะครับ แต่ยางเนี่ยเป็นยางที่ ใช้งานน้อยจริงๆดูจากตามรูปแล้วก็วิดีโอที่ถ่ายให้ดูนะครับ นี่ครับดอกลายสวยมากนะครับ แชสซีนะครับตัวนี้เป็นแชสซีเดิมเลยนะครับไม่มีการพ่นกันสนิมใดๆนะครับตัวนี้คือของเดิมๆนะครับหมายเลขแชสซีเนี่ยเห็นชัดเจนนะครับรถใช้งานอยู่ สิงห์บุรีนะครับ ป้ายทะเบียนก็สิงห์บุรีกรอบป้ายก็สิงห์บุรีทั้งสองเหมือนกันนี่คือป้ายเดิมจากโรงงานเพราะคันนี้เจ้าของคนเดียวครอบครองนะครับ ในส่วนของชายด้านท้ายนะครับ ตรงตัวยางอะไหล่เคยลงพื้นแล้วนะครับยางอะไหล่เคยลงพื้นแต่ก็ยังมีดอกแล้วก็ใช้งานได้อีกนะครับนี่ช่วงล่างนะครับเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ดูดูตัวถังครับดูตรงตัวถังครับสวยไหมครับ นะครับ นี่ นะครับตัวเพลาท้ายเนี่ยของเดิมเลยนะครับพวกสติกเกอร์เห็นไหมครับสติกเกอร์นะครับของตรงเพลาท้ายพวกนี้ของเดิมหมดนะครับโช้คก็เป็นโช้คของอ่า ของ Rocco ตัวเดิมเลยนะครับ โช้คเดิมนะครับโช้คเดิมนะครับ อย่างอะไรครบ นะครับ อ่ะนี่คือมุมมองภายนอกช่วงล่างเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวดูชัสซีตรงแถบชายล่างนี้ไหม นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ชัสซีสวยเลย ชัสซีสวยเลย นี่ครับ นี่ครับช่วงล่างเดิมๆไม่มีแต่งอะไรเพิ่มเติม นี่ครับ นี่ครับ ประมาณนี้ในส่วนของตรงช่วงล่างนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูภายในตัวรถกันนะครับ ประตูมือเปิดเป็นแบบ keyless นะ นี่สามารถกดสามารถสั่งการล็อกรถอย่างนี้ได้ดูนะครับ รถล็อกแล้ว ล็อกยังไง เปิดไม่ได้ เปิดไม่ได้แต่ถ้ากดปุ่มอีกทีนึงครับ เปิดได้แล้วนะครับนี่คือประตูที่เป็นอ่า keyless นะครับ เปิดเข้ามาด้านในครับผม นี่คือมุมมองฝั่งทางคนขับนะครับ นี่แผงประตูสภาพสวยเลยนะครับกระจกทุกบานเป็นแบบไฟฟ้าและได้เป็นแบบออโต้กดครั้งเดียวขึ้นจนสุดลงจนสุดเพียงครั้งเดียวนะครับนี่เซ็นทรัลล็อกควบคุมประตูทุกบานกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าพับเก็บไฟฟ้านะครับการทำงานเป็นแบบไฟฟ้าหมดแล้วนะครับ นี่นี่คือมุมมองด้านในของคอนโซลหน้า มุมมองฝั่งทางคนขับ นี่ครับ เบาะเป็นเบาะหนังแท้ทั้งคันคนขับได้เบาะปรับไฟฟ้ามีถุงลมนิรภัยทั้งทาง ตัวเบาะรถ และมีตรง พวงมาลัย แล้วก็ใต้หัวเข่าอีกหนึ่งจุดรวมถึงเสา ตรงนี้ ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่านี่แอร์แบ็กตรงนี้ นะครับเพราะฉะนั้นครับแอร์แบ็ก ที่บอกมาเมื่อกี้คู่หน้าอีกฝั่งหนึ่งก็มีเหมือนกันนะครับหัวเสา เอ บี มีเหมือนกันตัวเบาะรถมีเหมือนกันคอนโซลหน้ามีเหมือนกันแต่พิเศษก็คือคนขับจะได้ตรงหัวเข่าแค่คนเดียวเท่านั้นนะครับในเรื่องของความปลอดภัยนะครับตัวนี้เป็นปุ่ม Engine Start Stop กดปุ่มเหยียบเบรก Start ได้เลยนะครับ นี่เซ็นเซอร์ Parking รอบคันฝาถังน้ำมันอยู่ตรงนี้ฝากระโปรงหน้ารถอยู่ตรงนี้อยู่คู่กันเลยนะครับ ฝาถังน้ำมันก็จะอยู่นอกเพราะว่าใช้งานเปิดบ่อยนะครับ นี่ เบาะปรับไฟฟ้า หน้าหลังตัวพนักพิงปรับเอนได้หมดต่ำสูง สัดส่วนแต่ละคนไม่เท่ากันครับสามารถปรับได้แบบอิสระเลยนะครับ นี่ นี่ครับพวกอ่าสติ๊กเกอร์ลมยางนะครับแล้วก็ตามหัวน็อตนะครับไม่มีการขยับงัดแงะนะครับหัวน็อตเดิมจากโรงงานนะครับ นี่ ไม่เคยขันงัดแงะใดๆ นี่ครับสวยมากครับ นี่นะครับ มีตำหนิตรงไหนเดี๋ยวชี้แล้วก็บอกให้นะครับอันนี้ก็ถ่ายไปเรื่อยๆดูสภาพความสวยงามไปเรื่อยๆเลยนะครับ มีแอร์ให้นะครับ ปรับไปทางซ้ายทางขวาขึ้นบนลงล่างได้นะครับสี่ทิศทางฝั่งนี้ก็แยกกันเหมือนกันนะขึ้นลงซ้ายขวานะครับ มานี้นะครับมีที่ใส่ของตรงนี้ให้แบบนี้ไม่ใช้ก็ปิดนะครับรองรับในสี่กิโลสำหรับการหิ้วของใส่ของไม่อยากให้ของโดนตรงนี้โดยตรงนะครับสามารถใส่เอกสารด้านหลังได้ของชายเบาะคู่หน้านะครับ ตรงนี้อีกหนึ่งจุด นี่ตรงนี้สามารถเท้าแขนลงมาได้นะครับสามารถวางแขนค้ำไว้ตรงนี้ได้แล้วก็ มีในเรื่องของชั้นวางขวดน้ำแก้วน้ำได้นะครับ หรือถ้าไม่ตรงนี้ก็สามารถวางตรงนี้ ก็ได้นะครับตรงนี้ก็วางขวดน้ำจะโอเคเลยขนาดได้ประมาณ หกร้อยถึงแปดร้อยมิลลิลิตรสามารถวางได้นะครับขวดใหญ่ที่เขา กินกันไม่ใช่ขวดเล็กอย่างนี้นะขวดใหญ่ที่เป็นขวดละ สิบกว่าบาทยี่สิบกว่าบาทวางได้นะครับขวดน้ำใหญ่วางได้เลยนะครับ ขนาดพันกว่านะครับพอเข้ามาด้านในนะครับเดี๋ยวจะสตาร์ทรถให้ดูก่อนเหยียบเบรกนะครับและกดปุ่มสตาร์ท มีมีระบบแจ้งเตือนกันชนมีระบบ traction control มีเรียบร้อยด้านหน้านี่ Hilux Revo แล้วก็มีตัวอักษรที่เป็น Toyota นี่คือของเดิมแท้จากโรงงานนะครับเดี๋ยวปิดประตูด้านในก่อนนะครับ นี่เข้ามาด้านในแล้วเดี๋ยวเอากระจกลงดีกว่าไหม แสงจะได้เข้า นี่นะครับ มุมมองสวยมาก คอนโซลสวยนะครับไม่แตกหักไม่ร้าวไม่มีชำรุดนะครับ คอนโซลดูดีนะครับพวงมาลัยยังมีความเป็นลายหนังเห็นอย่างชัดเจนนะครับ นี่มีแอร์แบ็กให้อันนี้เป็น multifunction ก็จะเชื่อม sync กับตัวหน้าจอกลางนะครับ นี่หน้าจอกลางก็เป็นแบบนี้เลยเข้าไปตรงเมนูนะครับสามารถ ตั้งค่าเล่น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้เชื่อมต่อบลูทูธแบบไร้สายได้นะครับ เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเข้าไปที่ home มีอะไรบ้าง นะครับ แล้วก็เสียบ ถ้าใครไม่มีแบบเป็นโทรศัพท์บลูทูธก็สามารถเสียบสายที่ว่าเป็นแบบตรงนี้ได้นะครับ นี่นี่ครับ พวก Type A นะครับ Type A ก็เสียบใส่ได้นะครับ เชื่อมต่อหรือต้องการ เอ ยู เอ็กซ์ ก็จะมีรูตรงนี้ให้นะครับตัวนี้เป็น power outlet นะครับที่ชาร์จนะครับ นี่มีมาให้ สอง จุดเลยนะครับ ทั้งคนขับแล้วก็ผู้โดยสารไม่ต้องแย่งกันแล้วนะครับ ตัวนี้ถ้าไม่ใช้ก็ปิด เข้าไปอย่างนี้ นี่ครับ เสียบไม่ถูกรู นี่เข้าไปอย่างนี้ อีกอันนึงก็เสียบให้มันอยู่ตรงนี้ นี่ครับ สามารถกันแต่ว่าต้อง ต้องทำสองมือนะ อ๋อ มันเสียบมันมันไว้ล่างไว้ล่าง แน่ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นลูกยางนะครับ แต่ว่าเสียเวลาคลิปเอาไว้นี่ก่อนก็ได้นะครับ อ่า วางขวดน้ำแก้วน้ำได้นะ ขวดน้ำขนาดใหญ่ก็ อ่า วางได้นะครับ บางขวดบางแบรนด์มันก็จะโดนบ้างนะครับ แต่ก็สามารถวางตรงนี้ได้นะครับ ได้สองจุด แต่ปกติก็วางแก้วน้ำก็ได้ หรือตรงนี้ก็ได้นะครับ นี่ส่วนตัวเลย ทั้งคนขับแล้วก็ผู้โดยสารมีมาให้เหมือนกันนะครับ แอร์เป็นแบบไฟฟ้านะครับ ปรับความแรงของพัดลม ปรับในเรื่องของอุณหภูมิ ปรับในเรื่องของช่องทางอากาศนะครับ ออกทางหน้าหรือต้องการออกทางเท้าหรือออกพร้อมกันเลยก็สามารถทำได้นะครับ นี่นะครับ มีโหมด Eco Mode Power Mode ให้ แล้วตัวนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับ สามารถ change เกียร์บวกลบเองได้นะครับ เข้าไปที่โหมด D อันนี้คือ D ปกติ หน้าจอจะขึ้นเป็นรูปตัว D แต่ถ้าเกิดเราดันมาตรงนี้ จะเป็นรูปตัว S และเป็นเลขสี่ เลขสี่ก็เหมือนก็เหมือนเกียร์สี่ครับ ถ้าต้องการลงก็ดันลงมาก็จะเป็นเลขสาม เลขสอง เลขหนึ่ง สามารถ change เกียร์เองได้แต่รถไม่มีดับนะ เกียร์ธรรมดาคือถ้าเกิดทำผิดพลาดมันจะดับ แต่ ตัวนี้มันจะมีการ drop เกียร์ลงมาให้ ถ้าเกิดรอบมันไม่ได้ มันก็จะ drop ลงมาให้ แต่เวลาขี่รถไปแล้ว ท่านต้องขึ้นเกียร์เองนะ มันจะไม่มีทางขึ้นเกียร์ให้เด็ดขาด จากเกียร์หนึ่งเป็นเกียร์สอง มันไม่มีทางเปลี่ยนให้ แต่ถ้าเกิดอยู่เกียร์สองแล้ว รอบความเร็วไม่ได้ มันจะลงมาให้ แม้ท่านจะอยู่เกียร์ไหนก็ตาม อยู่เกียร์ห้า อยู่เกียร์หก ออกตัว มันก็จะเปลี่ยนเป็นเกียร์หนึ่งให้นะครับ นี่ ก็จะมีอำนวยความสะดวกตรงนี้ให้ นี่เป็นเบรกมือนะ นี่นะฮะ นะครับ มีที่ใส่ของแล้วก็มีปลั๊กให้นะ สามารถเสียบเป็นปลั๊กได้นี่นะครับ มีขนาดบอกนะครับ ประมาณนี้สภาพสวยนะ ไม่มี ชำรุดใดๆนะครับ เลขไมล์คันนี้นี่ ห้าหมื่นหกพัน โลนะครับ หน้าจอเป็นแบบนี้นี่คือลายของ Rocco โฉมโมเดลปี สองพันยี่สิบ และตัวนี้พิเศษคือเป็น Cruise Control และมี Adaptive แปรผันตามคันหน้านี่ตรงนี้ครับ นี่มีการออกนอกเลนมีแปรผันตามคันหน้าเวลากดเข้าไปปุ๊บก็สามารถวัดระยะได้ว่าต้องการห่างจากคันข้างหน้า หนึ่ง เมตร สอง เมตร หรือ สาม เมตร ก็แล้วแต่ท่านเลยตามความสะดวกแล้วแต่หน้างานของท่านนะครับ สามารถแปรผันตั้งแต่ความเร็ว สามสิบ จนถึง สูงสุดของตัวรถได้เลยนะครับ แต่ขั้นต่ำอยู่ที่ สามสิบ นะครับ เป็นประมาณนี้นะครับในส่วนของด้านหน้าตัวรถเนาะ หลักๆก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็มีอีกปุ่มหนึ่งลืมบอกเลย เป็น traction control มีเข้ามาให้แล้วเป็นอ่าเรียกว่าเป็น บี เอส ซี ก็ได้ ช่วยในเรื่องของเสถียรภาพในการทรงตัว ถ้ารถเกิดการลื่นไถลล้อใดล้อหนึ่ง ระบบตรวจจับได้ เขาจะเอาน้ำมันเบรกมาหน่วงตรงล้อคู่ที่มันเกิดอาการฟรีเพื่อให้อาการฟรีของมันเนี่ย ช้าลงจนล้อเนี่ยหมุนเท่ากันทั้งสี่ล้อนี่คือ traction control และ อาจจะไม่มีแรงเต็มร้อย หมายความว่าเวลารถมีความปลอดภัยขึ้นมาล้อที่มันหมุนฟรีเนี่ยมันจะหมุนแล้วก็หยุดมันจะหมุนแล้วก็หยุดเพื่อไม่ให้มันลื่นนะครับ เหมือนด้านด้านล่างเนี่ยเป็นเป็นพื้นมันลื่นใช่ไหมเราค่อยๆเดินไม่ใช่ว่าเราวิ่งเลยถ้าวิ่งเลยเนี่ย ลื่นแน่นอนแต่ถ้าเดินไปด้วย ทำความเร็วบ้างแล้วก็ชะลอบ้าง นั่นคือสร้างความสมดุลนั่นคือ traction แต่ถ้าเกิดท่านปิด traction วิ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว ใช้หน้างานสำหรับตอนที่ว่า ท่านจะ อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ ต้องการสถานการณ์ที่ว่าต้องใช้กำลังในการขึ้นไปไม่ต้องการระบบความปลอดภัยแล้วแต่ต้องการกำลังที่จะขึ้นไปมันน่าจะเพียงพอท่านกดปิดได้เลยเวลากดปิดปุ๊บกดค้างไว้ ระบบป้องกันล้อหมุน ที อาร์ ซี ถูกปิด นะครับแต่ไม่ต้องห่วงนะว่าท่านเผลอปิดแล้วมันจะไม่ทำงานก็คือถ้าเกิดขี่ด้วยความเร็วระบบ กลับมาทำงานให้ทันทีด้วยความเร็วประมาณห้าสิบหรือหกสิบนี่แหละเขาจะกลับมาทำงานให้ทันทีเพื่อความปลอดภัยของท่านเองนะครับ เป็นประมาณนี้นะครับหน้าจอก็สามารถบอกในเรื่องของระบบการแจ้งเตือนเรดาร์ระบบบลูทูธแล้วก็ ความเร็วนะครับ ต้องค่าระบบการออกนอกเลนระบบการชนนี่เข้าไปปุ๊บ ความไวในการตอบสนองนะครับ นี่นะครับ เอาระหว่างกลางไว้ดีกว่านะครับ ดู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 นี่ ระบบอ่า แอล ดี เอ นะครับ ระบบช่วยควบคุมการเบรกเปิดระบบความไวในการตอบสนอง อันนี้ก็ปรับที่สอง การเตือนเมื่อสายตาเมื่อยล้าก็จะมีบอกให้ นะครับก็คือระบบการออกนอกเลนนะครับก็อ่าจะเป็นการอ่า ออกนอกเลนปุ๊บพวงมาลัยดึงมานิดนึงแล้วก็มีการ ชะลอให้นะครับในเรื่องของการเหยียบเบรกนะครับ ประมาณนี้นะครับนั่นคือระบบ แอล ดี เอ นะครับหน้าจอก็จะ sync กับตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะ sync กับเรือนไมล์เป็นดิจิตอลเนาะตรงนี้ก็จะเป็นอ่าเป็น multifunction สามารถ sync กับตรงนี้เพิ่มเสียงลดเสียงโทรเข้าโทรออกประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปดูจุดอื่นๆกันว่าเป็นอย่างไรกันบ้างในเรื่องของสภาพตัวรถแล้วก็มาดูที่ห้องเครื่องกันด้วยนะครับ ปิดเลย นะครับ คนขับดูอีกครั้ง เบาะสภาพสวยนะครับ นี่ เบาะสภาพสวยเลย นี่ นะครับ สภาพสวยเลย ฝากระโปรงหน้าเปิดแล้วเดี๋ยวเราอ้อมไปทางนี้ โดยรวมสภาพสวยนะครับจริงๆสีภายนอกคนที่ผมชี้มาในเรื่องของตรงลักยิ้มเนี่ยท่านไม่ต้องไปทำสีก็ได้คือเสียดายนะครับเพราะว่าสีเดิมเนี่ยจะมีความสดมากกว่าและสีเดิมเนี่ยจะมีอายุการใช้งานที่ยาวนานมากกว่าแม้จะมีอายุหลายสิบปีแต่ในเรื่องของสภาพในเรื่องของความเดิมความบางของสีรถ ท่านได้จุดนี้ไปแต่ถ้าแลกกับการทำสีมา สวยงามเหมือนกันแต่ในเรื่องของสีอาจจะมีความเสื่อมมากกว่าปกติเพราะมันไม่ใช่ของเดิมแท้ จากโรงงานที่เขาผลิตจากเหล็กชิ้นบางๆแล้วก็มาสาดสีทีเดียวนะครับแต่ก่อนมันก็จะเป็นเหล็กบางๆแล้วเขาสาดสีมา อันนั้นคือสีเดิมบางนะครับเวลาเขาเคาะ เห็นไหมครับเสียงออกโปร่งนะแต่ในกรณีถ้าเกิด เคาะแล้วเสียงมันออกอึมครึมเพราะเพราะฉะนั้นเขาตีเลยว่ารถทำสีมาหนานะหรือบางค่ายสีอาจจะทำมาหนาหรือว่าเคลือบแลกเกอร์มาหนาอันนี้ก็เรื่องปกติแต่โตโยต้าเวลาเคาะเนี่ยนะครับ ตัวนี้เขาได้เคลือบไปสองชั้น นะครับแต่ในเรื่องของความเดิมบางก็ต้องมีเห็นนะครับ นี่นะครับเรื่องสีรถซีเรียสนิดนึงนะครับแต่ก็ แล้วแต่ความสะดวกว่าท่านจะทำหรือไม่ทำก็ชี้แจงผมมาได้นะครับ เดี๋ยวค้ำฝากระโปรงสักครู่ครับ เข้ามารับชมครับนี่คือภายในห้องเครื่องตัวนี้เป็นเครื่องปริมาตร สองจุดสี่ ลิตรนะครับตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะครับ แรงบิดน่าจะอยู่ถ้าผิดขออภัยด้วยอยู่ประมาณสี่ร้อยนิวตันเมตรนะครับแต่ในเล่มเขียนหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าเป็นเครื่อง สองจุดสี่ นะครับ นี่เป็นเครื่องรีโวเครื่องเดิมบล็อกเดิมนะครับ ไม่มีซึมไม่มีเยิ้มนะครับเดี๋ยวมาดูจุดในเรื่องของความเดิมกันก่อนเนาะเดี๋ยวจะมาเจาะลึกที่ห้องเครื่องนะครับ ให้ดูตรงนี้ก่อน น็อตยึดฝากระโปรงไม่มีการขยับนะครับหัวน็อตเดิมนะครับเม็ดอาร์ค เห็นชัดเจนนะครับ ตัวอักษรโตโยต้านะครับ แผ่นกันความร้อนนะครับสติ๊กเกอร์เครื่องปรับอากาศนะครับ นี่ นะครับ นี่ครับไล่มาบอดี้โครงสร้างเดิมหมดเลย แล้วก็หัวน็อตไม่มีการขยับนะครับ นี่ตรงนี้สติ๊กเกอร์มอก แล้วก็เพจตัวรถนะครับเพจต้องแบนเรียบแบบนี้ห้ามงอห้ามยับนะครับ อันนี้ปี สองพันยี่สิบ นะครับเครื่อง สองพันสี่ร้อย ซีซี นะครับ ตามคานเดิมหมดเลย วงกลมเป็นวงกลมสี่เหลี่ยมเป็นสี่เหลี่ยมในกรณีถ้ารถโดนชนมา รูปทรงสี่เหลี่ยมของวงกลมมันก็จะเบี้ยวเนาะจะไม่เป็นรูปทรงเดิมนะครับ นี่ครับ หัวน็อตเดิมครับลูกศรนะครับนี่ครับ อยู่ครบหมดเลย ตัว R ฝั่งทางขวา L ก็จะอยู่ฝั่งทางซ้ายนะครับ นะครับ นะครับไล่มาเรื่อยๆนี่ครับ นี่ครับ รถเดิมครับนะครับมี เอ บี เอส ให้น้ำมันเบรกนี่ใสๆแบบนี้นะครับ ไม่เลย หม้อน้ำใสๆนะครับ รถข้อดีในเรื่องของเลขไมล์ที่น้อยแล้วก็การใช้งานที่น้อยเนี่ยทำให้เครื่องล่างเนี่ยช่วงล่างเนี่ยมันไม่ช้ำนะครับช่วงล่างไม่ช้ำแล้วการขับขี่มันก็จะมีความ smooth มากกว่านะครับ เห็นไหมครับตรงนี้ครับตรงตามอ่าตรงใต้ประเก็นเนี่ยนะครับ ใต้ครอบเครื่องฝาครอบเครื่องเนี่ย ยี่สิบเก้าขีดหกยี่สิบก็คือบอกในปีของชิ้นส่วนที่ผลิต หรือเรียกว่ารอย mark ก็ได้นะครับรอย mark ก็จะเป็นพวกสีชมพูหรือสีที่เขียนไว้ชอล์กเขียนไว้นะครับ พวกตาม mark ไว้เนี่ยนะครับ เขาก็จะมีการขีดเขียนไว้ นะครับ สีชมพูขีดเขียนไว้เนี่ยนะครับเห็นไหมครับมันเป็นเส้นตรงอ่ะนะครับอันนี้คือเขียน mark ไว้นะครับว่ามีการแก้ไขอะไรไหมนะครับแล้วก็รถคันนี้เนี่ยเข้าศูนย์ตลอดนะครับ ก็จะดูได้ง่ายเนาะนะครับ ในส่วนของเครื่องยนต์เนี่ย ไม่ต้องไปเก็บรายละเอียดใดๆไม่มีซึมไม่มีเยิ้มเช็คในเรื่องของสภาพให้เรียบร้อยแล้วก็แบตเตอรี่ลูกใหม่ด้วยนะครับแล้วก็ลูกใหญ่นะครับแต่บางทีลูกเล็กก็ไม่ใช่มีผลแต่ ขึ้นอยู่กับขนาดของตัวแอมป์ของแบตเตอรี่การให้พลังงานในการที่รถสตาร์ท นะครับ ถ้าแบตเตอรี่พลังงานไม่เพียงพอ แม้จะตัวเล็กหรือตัวใหญ่ ก็ไม่ช่วยนะครับสำคัญที่ดูมันจะมีบอกขนาดว่าให้ขนาดไฟฟ้าความจุเท่านี้ก็มีส่วนนะครับ นะครับสำคัญที่ตรงนี้นะครับ เพราะว่าเวลาสตาร์ทรถเนี่ยต้องไฟทั้ง หน้าจอทั้งเรือนไมล์ระบบต่างๆไฟฟ้าถูกไปเลี้ยงด้วยแบตเตอรี่นะครับ ประมาณนี้ครับเดี๋ยวมาสตาร์ทแล้วก็ฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ ตัวนี้หยิบเบรกสตาร์ทนะครับ นี่สตาร์ทแล้วนะครับ ไม่มีสตาร์ทแล้วลากนะนี่สตาร์ทเสียงเดียวนะฮะ โตโยต้าแล้วก็มีหน้าอ่ามีตรงนี้ให้ด้วยเป็นบันทึกนะครับ บันทึกหน้ารถนะครับอ่ะเดี๋ยวมาฟัง เสียงเครื่องยนต์กันนะครับ โอเคครับประมาณนี้ครับ ภาษีไม่ขาดนะ ภาษีหมดยี่สิบสามกันยายนหกแปด นะครับ อ่ะรายละเอียดอีกครั้งครับคันนี้ ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เป็นแบรนด์โตโยต้าปี สองพันยี่สิบ Hilux Revo สองจุดสี่ ล็อกโคแท้ ขับเลขไมล์คันนี้ ห้าหมื่นหกพัน โลครับ ท่านใดสนใจ อยากจับจองเป็นเจ้าของสนใจคันนี้โทรสอบถามกันมาก่อนได้ เดี๋ยวรายละเอียดเบอร์โทรเนี่ยจะขึ้นไว้ที่ ตรงบนตรงนี้นะครับ ตรงแถบนี้อย่างชัดเจนเลยนะครับ ในเรื่องของการติดต่อเนาะนะครับสำหรับวันนี้ครับ ผมไลออนจากช่องบุญสมรถบ้านต้องขอตัวลาหน้าที่นี้กันด้วย เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมจนจบครับ เจอกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณครับ